หมูครับอุ้ยนั่นนั่นนั่นมีอาการครับผมเห็นไหมยึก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 อุ้ยอุ้ยขั้นยวบยวบนั่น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 อุ้ยอุ้ยนั่นครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม บ่ได้เจอกันโดนเนาะ หลังปีใหม่มากครับผม ลุงหน้ากับเพิ่งจะเฮ็ดคลิปไปคลิปนึงเนาะก็นี่คลิปที่สองครับผมหลังปีใหม่มาแล้วเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สิบ สิบสองแล้วครับผมสองมกราคมหกเก้าเนาะ มื้อนี้ มันมีเขียดอยู่หน่อยนึงครับผมน้องเขาให้มาเนาะเอาเบ็ดมายิบหาหลังบ่ฮู้ว่าเหยื่อจะพอหรือเปล่าท่านผู้ชมหมายนี่ครับผมหมายใกล้บ้านครับ ทุ่งเสาไฟฟ้าแรงสูงครับผมจะปักในคลองหลาครับผมคลองหลานี่เนาะ นี่ครับ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดนาปังนี่กระต๊อบน้อยที่เฮาเคยไปนอนเคยไปปักกันครับผม เขาเจ้ากำลังตีขี้เทือกละ พอดีเอ่อชลประทานเขาปล่อยน้ำมาครับท่านผู้ชม วังสองสามมื้อนี่น้ำไหลเร่งๆตอนนี้เขาเจ้าเบาน้ำแล้วเหมาะกันเหมาะครับผม ตอนนี้ เขาเจ้าเริ่มเบาน้ำในคลองนี่ยังไหลเร่งๆอยู่แต่ว่าตรงนี้เขาเจ้าเบาน้ำแล้วเพราะว่าเอาน้ำแค่ไปคาดหน้าครับผม เหมาะกับการปักเบ็ดเลยครับ เขาก็เดาเอาครับผม มันเป็น ช่วงหน้าปังครับผม เดาเอานะพี่น้องเนาะ ในน้ำต้องมีปลาให้กำลังใจเจ้าของคือเก่าครับผมมันมาเด้อ เอา บ่ฮู้ว่าเส้นนอกนอกไปเบิดยังไปเดี๋ยวเราไปต่อครับผม นี่ครับผม คลองส่งน้ำอยู่นี่ น้ำเต็มคลองเลยครับผม แต่เขาจะปักในคลองหลาเนาะ ลุ้นน้ำกัน เดี๋ยวจะเอาตรงฝั่งนี้จากหลังครับผมนี่หัวมุมเนี่ย นี่เนาะ อ่ะลงหน้าให้เบิ้งสภาพไม้ครับผม น้ำแห้งไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาเจ้าจะมาจัดการนอกไปเบิดยัง ฝั่งนี้จะเป็นที่เขาเจ้าตีกระเทือกไว้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้จากหลังครับผมเหมาะครับ ปลาหยาอย่างนี้ครับผมน้ำขึ้นไหมเนาะคาดว่าตรงมีโต ให้กำลังใจเจ้าของครับผมลุ้นน้ำกันต่อเฮ้า เด้อมันนานเด้ออ่ะโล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  โลโล ห้อยขาเจ้ามาหาหูปลาไหลครับผม หมานครับ หากินคนละแนวกันสอบไผ่สอบมันเนาะท่านผู้ชม ว่ากันไปครับผม เนี่ย เซียนนีหลีเด้อท่านผู้ชมนี่ที่หาปลาไหลได้ แสดงว่ามีโตหลายเห็นปะ เนี่ย นะ ห้อยขุดเต็มเลย อ่ะ เขาหาปลาคอเขาหาปลาไหลว่ากันไปครับผม โอเคต่อครับเฮ้า ในคลองน้ำนี้ เดี๋ยวลุงหน้าก็จะปัก ถ้าเหยื่อมันเหลือก็สิมาปักจักหน่อยเนาะ แต่ตอนนี้ เฮาก็ปักในคลองใหญ่ก่อน ท่านผู้ชม นี่ครับผม ประมาณครับผม ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลุงน่าจะปัก ลงไปพูนเด้อ สิพายเบิ่งประมาณนี้ก่อนครับผมเหลือเบ็ดบ่กี่หลังแล้วครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปทั้งคนกันต่อ ครับท่านผู้ชม ยังเขาเบิดละ <laughs> เบ็ดยังเหลืออยู่เลย เดี๋ยวเขาค่อยจับเขียดมาใส่เนาะนี่ครับผม เหมาะอยู่ ลุงน่าก็ปักไปแค่ตรงนี้เองเพราะว่าบ่อยากไปไกลบ้านคนเนาะ แต่เป็นไกลสิตกดินแล้วครับผม ปักในไหหน้าที่คาดไว้นี่น้ำเนาะ สองหลังครับผมเพราะว่าเบ็ดเท่ามีหน่อยตรงนี้หลังหนึ่งบิงหน้าบิงยาวนี่ แล้วก็ปูนอีกหลังหนึ่ง หมายน้อยๆแคบๆครับผม หมายน้อยๆแคบๆแต่ไม่เป็นไรเนาะท่านผู้ชมเนาะ พอได้รุ่นพอได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพอได้หายคิดถึงกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแรงขึ้นนี่เฮากับมาลุ้นน้ำกันครับผมเบ็ดยี่สิบกว่าหลังครับผมผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่ำลุงน่าจะไปหาจับเขียดเพิ่มครับผมเพราะว่าตอนนี้เบ็ดยังเหลืออยู่เขียดมันมีหน่อยใส่ตามหน่อยครับผม น้ำมีติ่งๆอยู่ครับผมมีโตอยู่ท่านผู้ชมหรือว่าโตเงินโตทองบ่จักเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับผมเขาก็ให้กำลังใจเจ้าของลุ้นน้ำกันครับผม ชมบรรยากาศแรงๆครับผมทุ่งเสาไฟฟ้าแรงสูงครับทุ่งป๊อกแป๊กครับมันๆเด้อพี่น้องเด้อลุ้นน้ำกันครับผม ครับท่านผู้ชม ไฟอีกดอกหนึ่งลุงหน้าก็ลืมมาติดแม่น้ำเนาะ สองทุ่มสิบนาทีแล้วครับผม ลุงหน้าไปจับเขียดมาได้ สิบกว่าโต ก็ได้ยามอยู่ดอกครับผมอยู่ที่ว่าเหยื่อมันจะหล่อนหรือบ่หล่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูน้ำกันครับผม หมายต้นปีผลงานจะเป็นยังไง ก็บ่ค่อยมั่นใจปานใดครับผม แต่ก็คิดฮอดท่านผู้ชมแล้วก็คิดฮอด เอฟ ซี เนาะถึงได้ออกมาเฮ็ดคลิปเนาะใกล้บ้านแต่ก็บ่เป็นหยังไปลุ้นน้ำกันครับผมได้โตบ่ได้โตได้หลายได้น้อยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ขอให้มันได้สักโตหนึ่งสองโตลุงหน้ากับมีแห้งแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันต่อ ใส่ในถุงนี่แหละ เขียดเฮา สิบกว่าโตครับผม เบ็ดยี่สิบกว่าหลังสามผลงานจะเป็นยังไงไปลุ้นกันครับผม น้ำค่อนข้างจะเริ่มลงแล้วล่ะ แต่ลุงหน้าก็เจอเขียดก็สิจับไปน้ำเนี่ย ปักเบ็ดเพื่อไว้อย่างน้อย ปกติ แถวนี้มันบ่ค่อยพลาดนะ ท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็มีอยู่อย่างหนึ่งว่า น้ำมันแห้งแล้วจะมีคนมานอกไปหรือเปล่า เนี่ยเขียดหอยครับผมเดี๋ยวลุงหน้าปักเบ็ดไหม ฮะ โอ้ ท่านผู้ชม เขียดหอยไปเลยเดี๋ยวเขาต้องเผื่อเนาะปักไม้ครับผม เขียดนอนมาแบบนี้เลยครับผม โอ้ เห็นตาเขียดป่ะครับ นี่ไหม นี่ ลุงหน้าคุบ เอาไว้ใส่ อีกตัวหนึ่งโอ้หลายตัวนี่ เขียดมันห้องอยู่ริมริมน้ำครับผม โอ้ สองตัวนี้โค้มกันครับผม ปล่อยให้มันสัมพันธ์ต่อ ไปเข้าไปลุ้นเบ็ดเข้าต่อ นี่เขียดตัวหนึ่ง โดดไว้แท้ บ่ได้เอา ไม้คุบมา จุดนี้เขียดหลายครับผม โอ้หลังนี้ตีท่านผู้ชมมีโตอยู่ เดี๋ยวนี้ใส่เงี้ยเขียดต่อ อ่ะลุงกันไปครับผม เบ็ดเท้า โอ้เห็นปะ นี่ปะปลาตีครับผม นี่ ตี อาจจะใส่เงี้ยไหม โอ้เขียดหอยครับ กดลงน้ำเพื่อไปเลย ไปครับผมเข้าไปลงกันต่อ เนื้อเสร็จจึงหลีดไปน้ำ บอกคำบ่มีเงี้ย ลงกันไปเรื่อยๆครับผม หลังนี้ตีครับผม เบื้องหลังนี้เด้ โอ้หลังนี้ก็ตีครับผม มีโตมีโตท่านผู้ชมมีรุ่นครับผม เราใส่เงี้ยเขียดต่อเขียดเท่าไหร่เราตอนนี้ ไปครับผม ลุยกันต่อ เคลียร์ไม่เอาไกลๆหน่อย เพื่อน้ำแห้งครับผมเพื่อน้ำลง ไปเฮ้าลุ้นกันครับผม จะเจอจักโตบ่ อืม กดลงไป เพื่อน้ำมาเลยครับผม จับเขียดไปน้ำ ใส่ไปน้ำ ฟังของหลา เอ๊ะ เขียดลงหน้าอยู่มึงใด อืม โอ้ โหมีตัว เอา กดลงไปครับผม ไปครับผม ลุยกันต่อ นี่ยังอยู่ เอา จะบ่เจอจักโตบ่ท่านผู้ชม ของอยู่ในน้ำเนาะ ลุยกันไปครับผม อืม ช่วงนี้ลุงนาก็ใส่ดาวซุ่มไป เนี่ย มันอาจจะมีโตขึ้นมาก็ได้อืม ไปลุ้นไป เขาพยายามเว้นไปบ่ ท่านผู้ชม สองทุ่มกว่า โอ้หลังนี้ตีครับผมมีโตกินอยู่อาใส่เงี้ยต่อ อ้าโทษพี่น้อง เขียดหอยบักสูงเลย โอ้โห โอ้ต้องเผื่อไว้บักหลายเลยครับผมน้ำแห้งครับ เยอะพี่น้องเลย ฤดูกาลนี้ เราตั้งต้นปีใหม่มาค่อนข้าง หาตัวยากครับผมเขียดกระหอย เพื่อไปแบบหลายๆให้มันนอนเลย น่าจะเจอโตบ่ ลุงเงินไปครับผมของอยู่ในน้ำท่านผู้ชม ลุงน่าก็อยากจะติดทุกหลังนี่ก็อยู่ หลังนี้ตีครับผมก็อยู่ อย่างนั้นใส่เงี้ยครับผมท่านผู้ชม ป่าเบ็ดเขาให้ได้เขาก็ซองป่าไปน้ำที่กระเจ้าตีเทือกนี่เพื่อมันลอยโคโลอยู่ ยุงก็กัด สมัยก่อนนี่ลุงหน้าบ่ค่อยได้ปักเบ็ด จะส่องปลาครับผม สมัยก่อนนี่แค่เข้าเจ้าปล่อยน้ำเขาหน้า ตีกี่เทือกนี่ก็ส่องปลาได้แล้วครับผม ปลามันหลายเนาะทุกมื้อนี้ปลามันไปเยอะเพราะว่า เครื่องมือนอกมันหลายกดลงไปครับผม บิ่งหน้าบิ่งนี่ ไป เฮ้อท่านผู้ชมไหม ลุงกันไปว่ากันไปเอา อืม น่า เงียให้มันนอนไปเลยเพราะว่าน้ำมันแห้งครับผม เดี๋ยวลุ้นกันอีกที เพื่อได้แต้ม ว่ากันไปตามสเต็ปครับผม นี่ครับผม บิ่งหน้าบิ่งนี่ ลองมาลุ้นน้ำกันว่าตอนเช้า หัวมุมนี่เห็นปะ คันหน้ายาวยาวไปปูนหอดบ้านคนเลย เราเขาเจ้าตีขี้เทือกไว้ เขามาลุ้นกันว่าเบ็ดสองหลังนี่จะมีโตขึ้นมากินหรือเปล่า ดูน้ำกันครับผม ครับท่านผู้ชม ยามรอบนี้เฮา บ่ได้จักโตบ่เป็นหยังครับผม ได้แต่เขียด เขียดเฮามีหลายเลยกลับบ้านได้บักหลายครับผม เดี๋ยวเฮาเอาเขียดไว้ เขียดไว้ไป ใส่มือหน้านี่แหละครับผมเนาะของอยู่ในน้ำเฮาก็เป็นการคาดเดาครับผมท่านผู้ชม ก็บ่ฮู้ว่าตรงใดจะมีปลาตรงใดจะปลามันจะมากินเหยื่อเฮาหรือเปล่าของมันอยู่ในน้ำเนาะ ก็บ่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเฮากลับบ้านครับผมเดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าเนาะเพราะว่าใส่เหยื่อเขียดไว้เบิดละเหยื่อเขียดมันบ่ค่อยร่อนครับผมไปยังมีกำลังใจอยู่ครับผมลุ้นลุ้นครับ ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม อากาศเย็นมากเลยพี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพกันเด้อ เออ เป็นตาสีได้โตบ่ ลุงหน้าเห็นหลังแรก มันมีคนมาย้ายเบ็ดลุงหน้าจากลุงหน้าปากไว้จังซี่มันย้ายอีกแบบนึงเพราะว่าจุดนี้เส้นนอกมันหลายต้องทำใจครับผมเนาะ บ่ฮู้ว่าเช้านี้จะหลงเรือรอดให้เฮาได้เห็นจักโตหรือเปล่า ไปดูน้ำกันครับผม นี่ลุงหน้าให้เบิ่งครับ หลังนี้ เห็นปะ เฮ้ยย้ายมาปักตรงเพีย ลุงหน้าปักไว้หม่องนี้ เห็นไหม เห็นไหม นี่ลุงหน้าปักไว้จังซี่ เห็นปะ เอา ลุงกันไปครับผม เนี่ยฮะยังอยู่ครับผม บ่มีตัวพี่น้อง นี่ไหม นี่ก็ยังอยู่ครับผม ไอ้ยา ชมบรรยากาศ เอ้ยท่านผู้ชม น้ำก็กระเพื่อมกระเพื่อมอยู่นะ แต่มีโตครับผม เหยื่อยังอยู่เลยครับ อ่ะลงเงินต่อเข้าไปครับผมเป็น มันเป็นฤดูหน้าแล้งแล้วครับผมค่อนข้างหาตัวยากเอ้า วิ หลังนี้หมูบครับผม เห็นปะลุ้นน้ำกันเลยท่านผู้ชม โอ้ยบ่อยู่ครับ นี่เขียดกะยังอยู่ น้ำคุ้นๆครับผม เขียดยังลอยอยู่เลยเก็บครับผม เฮีย ท่านผู้ชม เห็นไหมมีตี แล้วหลังนี่ โอ้ยพวกลอยไปแล้วท่านผู้ชมเพิ่งนะ เบิ่งเอาเบ็ดลุงหน้าปากไว้ ถึงโคกอะ ลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้หลังนี้ตีครับผม ลุ้นหลังต่อไปครับผม อุ้ย หลังนี้คันเปียกๆครับผม นี่นี่ คันยังเปียกอยู่เลยครับท่านผู้ชมอุ้ยหลังพ้นกับหลังพ้นกับโค้ง อุ้ย ลุ้นหลังนี้ก่อนครับผม นึกว่าสิบ่มีลุ้นเสียแล้วพี่น้องลุ้นน้ำกันเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต้มแรกเข้าครับผม เช้านี้ นึกว่าจะบ่มีลุ้นซะแล้ว ฤดูกาลหายากครับผม ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเข้าไปลุ้นหลังหลังนั่นกัน ลุ้นหลังนี้ครับผม โอ้ยไปอยู่ครับผม ลุ้น นี่ครับผม ข้าเจ้าเพิ่งตีหน้าเนาะเท่ากับเป็นการเดาทางป่าครับท่านผู้ชม นี่ยังอยู่เลยครับ เก็บครับ ลุ้นกันต่อไปครับ เฮ้ย รถคันเบ็ดลุงหน้าหายไปคันหนึ่ง ฟังนี่ หมูกครับผม หมูกครับอุ้ยนั่นนั่นนั่นมีอาการครับผมเห็นปะยึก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  ลุ้นเลยครับผม มาแล้วคันเบ็ดหาย ขึ้นมาแล้ว แต้มหนึ่งครับผม ไปต่อครับ ลุ้นต่อ จึงได โอ้หลังนี้ เขียดยังอยู่ครับผม เนี่ยฮอยคนหือปลาน่าจะเป็นตอนน้ำแห้งครับผมเขาเจ้าน่าจะ มา หาปลากันเอ้า อุ้ยหลังนี้หมูอีกแล้ว หมูอีกครับผม นี่ไหมนี่ไหม อุ้ย อุ้ย มีอาการปะ อืม ดูชม อุ้ยอุ้ยอยู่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 โอ้นึกว่าบ่อยู่ นั่น โอ้ ยิ่งหายาก เก็บไปก่อน ในแต้มครับผม น่าเก็บใส่เนี่ยใส่อ้อม ยังดีกว่าบ่ได้ครับผม นี่เขียดยังอยู่ สบายเก็บครับผม ดูหลังนี้ หลังนี้ยังอยู่ครับผม อุ้ยหลังพุ่นข้างหน้ามีอาการครับท่านผู้ชมเห็นไหม น้ำติงติงน้ำติงติง ลุ้นกันแล้วครับ อุ้ยนั่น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 อุ้ยอุ้ยขั้นยวบยวบนั่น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 อุ้ยอุ้ยนั่นนั่น ไม่แห้วไม่แห้วครับผม แต้มแล้วเฮา อีกแต้มครับผม ฮ่า นึกว่าบ่ได้ซะแล้วท่านผู้ชมเลย พอเมื่อคืนเฮามายามก็บ่เจอจักแต้มเลย ก็ได้มาลุ้นตอนเช้า ก็โอเคครับผม ชมบรรยากาศยามเช้าๆไปก่อนครับผม มันนอกมันนอกครับ คือการหน้าแล้งครับผม ครับท่านผู้ชม ผลงานเช้านี้เฮาเนาะ ได้มาสี่แต้มครับผม <laughs> เกือบแห้วซะแล้ว ยังดีครับผมที่ได้เนาะ นี่แหละครับผมเนาะ หากินช่วงนี้มันก็ค่อนข้างหายากครับผมตัวปลาเนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งแล้วกลางเดือนมกราจะกลางเดือนมกราแล้วมื้อนี้วันที่สิบสามแล้วครับผมบ่ว่ากันนะครับเด้อได้หลายได้น้อยครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้าใจหาวิธีหากินครับผมมือใดมือบ่ได้เนาะขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคำติชมขอบคุณทุกคำชมเชยครับผมเฮากับพ่อได้แกงได้ออมเนาะติดตามคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวลุงน่าจะเดินทางไกลอยู่ ว่าจะไปหาอยู่หากินทางใดคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้องโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเฮงๆรวยๆครับผม พอได้แกงได้ออมอยู่พอได้ลุ้นนำกันพอได้หายคิดถึงกันครับผม